สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ สอง มกราคม สองห้าหกแปด นะคะ วันนี้ก็จะพามารับชม พ่อใหญ่ฝรั่งวัยเกษียณเนาะ เพิ่นหั่น เพิ่นหั่นขาหมูบ้าน บ้านเพิ่นเอิ้นว่ากิ้งกู ขาหมูนี่ ปีนี้ซื้อสองขาเนาะค่ะ คือว่ากลับ กลับเมืองไทย กลับเมืองไทยแล้วกลับมา กลับมาหลังจากที่เขากินกิ้งกุกันน่ะนะ มันจะเป็นวันคริสต์มาสของเขาแล้วเขาจะกินขาหมูกันนี่ แต่พ่อใหญ่น่ะกลับเมืองไทยแล้วกลับมาช้าเนาะ แล้วกลับมาถึงปุ๊บ พอแต่ห้างเปิดแล้วก็ไปซื้อมาเลยค่ะทุกคน ซื้อมาสองขาใหญ่ๆเนาะ ขาละหก หกกิโลหนึ่งขา ขาละเจ็ดกิโลหนึ่งขา แล้วก็เอามาแล้วก็เอามาทิ้งไว้ก่อน สามถึงสี่มื้อ แล้วค่อยเอามาเข้าเตาอบประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงตามกิโลของขาเนาะ สมมุติว่าขานี่เจ็ดกิโลก็สิเอาเข้าตู้อบไฟอ่อนๆประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมง อืม เพิ่นก็จะอบไว้จั่งซั้นล่ะ ทนความหิวไปก่อน แต่เราก็ไปซื้อขาที่เขาเฮ็ดสำเร็จแล้วมากินอยู่บ้านเนาะ เรามักกิน สองขานี่พี่การบ่ได้ สมมุติว่าสองขานี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่การสิกินอยู่ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นเรากินเบิดเด้ทุกคน เรามัก แล้วก็สิหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ทุกคน หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้ หั่นเป็นชิ้นไว้ จริงๆแล้วขามันจะมีหนัง หนัง มันมีหนังนำเนาะ หนังมีมัน พี่การน่ะมาขวดเอาหนัง มาขวดเอาหนังกับเอามันออกให้มันเบิด แล้วเราก็เอาเข้าไปอบอีกทีหนึ่งให้มันเป็นเหลืองๆเนาะ แล้วก็มาหั่น หั่นแบบใจเย็น บ่ให้เราหั่นเด้ ย้านเรามือเจ็บ แบบว่ามือพี่การเพิ่งผ่ามือมาเนาะ เราก็บ่อยากให้ใช้มือหลาย หั่นใจเย็น หั่นแล้วก็สิเอาใส่ถุงเด้ทุกคน ถุงน้อยๆ ประมาณสี่ห้าชิ้น เอาไปเข้าช่องฟรีซไว้ นั่น ฮอด ฮอดมื้อ ฮอดมื้อมันอีกถุงเก่าที่กินเบิดแล้ว แล้วก็ไปเอาถุงใหม่ออกมาอีก แล้วก็สิกินอยู่จั่งซี้ทุกคน เรามักหลาย อืม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาเบิ่งคลิปของพี่การเนาะ กับพ่อใหญ่ฝรั่งวัยเกษียณค่ะทุกคน นี่ค่ะ ชิ้นมันก็จะเป็นชิ้นใหญ่ๆจั่งซี้ล่ะ พ่อใหญ่เลามักเนาะ เอ็ดร้อยกินของเราก่อนนิดนึงทุกคน มันก็สินัวๆ ทุกปีที่จะต้องกินแบบนี้ เบิ่ง เหลืออีกเครื่องนึงแล้วสิหั่นให้มันแล้วทุกคน แต่ว่าเครื่องหั่นน่ะมันร้อนเนาะ ก็ต้องหยุดไว้ก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ วิดีโอนี้เพิ่นก็เรียกร้อง เธอไม่ถ่ายวิดีโอที่ฉันจะหั่นขาหมูเหรอพะนะ การก็เลยว่าเออโอเค ถ่ายก็ถ่ายว่าซั่นเพิ่นอยากให้ถ่ายเพิ่นลง YouTube เนาะค่ะ เบิ่งค่ะ ลาวบอกว่าขานี่ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบบาทบ้านไทยว่าซั่นว่า คันคิดเป็นเงินยูโรก็สิยี่สิบกว่ายูโรลาวว่าจั่งซี้ลาวบอกไว้เนาะ ลาวคัดลาวคำนวณออกมาแล้ว ลาวก็เล่าให้ฟังว่าลาวกิน กินแต่น้อยเท่าใหญ่เกิดขึ้นมาลาวก็กินบัดนี้ลาวก็กลายเป็นความมัก ความเป็นวัฒนธรรมของเขาไปเลยว่าเถาะทุกคน พี่การก็ลอยซิมอยู่เรื่อย <laughs> มันจะนัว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 หอมหอม <laughs> อยู่นำเลามาสิบกว่าปีทุกคนก็สิเห็นแบบนี้ทุกปีทุกปีเนาะค่ะ เห็นแบบนี้ทุกปี มันสิมีเครื่องเคียงกินนำเด้ทุกคน มันฝรั่งแครอท